สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำวิธีการทำหนังสือ e-book นะคะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะต้องตั้งหัวข้อก่อนนะคะว่าเราจะเอาหัวข้ออะไร หัวข้อที่เราเลือกก็คือ เอ ไอ เพื่อการเรียนรู้ ผู้ช่วยอัจฉริยะในห้องเรียนดิจิทัลค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการใช้ ChatGPT นะคะในการเจนเนื้อหาค่ะ เมื่อเราได้หัวข้อแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะเอาหัวข้อที่ได้นะคะ มาเจนใน ChatGPT ค่ะ โดยเราก็จะให้ ChatGPT เจนให้ แล้วก็จะมีเนื้อหาให้มาประมาณนี้ค่ะ แต่เนื้อหาที่ได้มาเรารู้สึกว่ามันน้อยเกินไปนะคะ เราก็จะทำการเจนใหม่ค่ะ โดยการที่นำ อ่า บทต่างๆที่เราได้มา โดยให้เพิ่มรายละเอียดมากขึ้นนะคะ โดยมี prompt ไว้ว่าช่วยใส่รายละเอียดในเนื้อหาบทที่หนึ่งเพิ่มนะคะ แล้วเราก็ใส่ อ่า ข้อความเมื่อกี้ไปค่ะ แล้วเราก็จะได้เนื้อหาที่มีความละเอียดมากขึ้นนะคะ อธิบายได้ชัดเจนมากขึ้น โดยจะทำแบบนี้ทั้งหมด หก บทเลยค่ะ แล้วก็ให้สรุปบทสุดท้ายคือบทที่ เจ็ด ด้วยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะให้ ChatGPT นะคะ ช่วยคิดคำนำบรรณานุกรม แล้วก็บทนำให้ด้วยค่ะ กลับมาในส่วนของเนื้อหานะคะ เนื้อหาทั้งหมดก็จะเอามารวมไว้ในเอกสารนะคะ เพื่อจะง่ายต่อการทำค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยบทนำนะคะ บทที่หนึ่งทำความรู้จักกับ เอ ไอ ก็คือความหมายของ เอ ไอ การทำงานเบื้องต้นของ เอ ไอ ค่ะ แล้วก็ประเภทของ เอ ไอ สี่นะคะ ตัวอย่าง เอ ไอ ในชีวิตประจำวันค่ะ หัวข้อที่สองคือ เอ ไอ ในการศึกษา เอ ไอ ช่วยครูอย่างไรค่ะ แล้วก็จะประกอบไปด้วย เอ ไอ ช่วยนักเรียนอย่างไรค่ะ แล้วก็กรณีศึกษานะคะ บทที่สามก็คือประโยชน์ของ เอ ไอ เพื่อการเรียนรู้ค่ะ ประกอบไปด้วย อ่า ความสะดวกและประหยัดเวลาค่ะ การเรียนรู้เฉพาะบุคคล เพิ่มประสิทธิภาพของครูและผู้สอนค่ะ สี่นะคะ ก็จะเป็นแรงจูงใจและความสนุกสนานในการเรียนรู้ค่ะ ห้า สนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ บทที่สี่ก็คือข้อจำกัดและความท้าทายค่ะ ประกอบไปด้วยข้อมูลและความเป็นส่วนตัวค่ะ แล้วก็การพึ่งพา เอ ไอ มากเกินไป ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนค่ะ ความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงค่ะ ความหาความท้าทายเชิงจริยธรรมค่ะ บทที่ ห้า คืออนาคตของ เอ ไอ กับการศึกษานะคะ จะประกอบไปด้วย เอ ไอ Classroom นะคะ ห้องเรียนดิจิทัลแห่งอนาคตค่ะ แล้วก็จะต่อด้วยผู้ช่วยครูอัจฉริยะค่ะ บทบาทใหม่ของครูค่ะ แล้วก็การเรียนรู้แบบผสมผสานค่ะ การบูรณาการ เอ ไอ กับเทคโนโลยีอื่นค่ะ บทที่ หก นะคะ การประเมินและวัดผลด้วย เอ ไอ ค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยการประเมินผลแบบอัตโนมัติค่ะ แล้วก็จะมีตัวอย่างกรณีศึกษาให้ดูนะคะ แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลเพื่อประเมินพัฒนาการค่ะ แล้วก็มีตัวอย่างกรณีศึกษาให้ดูเช่นกันค่ะ แล้วก็การรายงานและแนะนำเชิงปฏิบัตินะคะ แล้วก็จะมีกลยุทธ์การใช้งานให้ดูค่ะ ต่อมาเป็นบทสุดท้ายนะคะ คือบทที่ เจ็ด ค่ะ เป็นบทสรุปของเนื้อหาค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการสร้างรูปภาพนะคะ แล้วก็จะเป็นการสร้างปกด้วยค่ะ โดยที่แอปที่เราใช้ก็จะเป็น Reve นะคะ ในการสร้างรูปภาพแล้วก็สร้างปกหน้าแล้วก็ปกหลังค่ะ โดยอันดับแรกนะคะ เราก็จะใส่ prompt ในการสร้างปกหนังสือไปค่ะ โดยมีคำว่านะคะ ออกแบบปกหนังสือทันสมัยหัวข้อ เอ ไอ เพื่อการเรียนรู้ ผู้ช่วยอัจฉริยะในห้องเรียนดิจิทัลค่ะ พื้นหลังเป็นห้องเรียนอัจฉริยะ มีจอภาพโฮโลแกรม กระดานดิจิทัล และแท็บเล็ตนักเรียนกำลังเรียนรู้กับผู้ช่วย เอ ไอ ที่เป็นโฮโลแกรมเรืองแสง ดีไซน์ทันสมัย สะอาดตาใช้โทนสีน้ำเงินม่วงและขาว เพิ่มลายเส้นวงจรดิจิทัลและนามธรรมเบาๆ เพื่อสื่อถึง เอ ไอ ดูดึงดูดและวิชาการค่ะ โดยการ gen หนึ่ง ครั้งนะคะ เราก็จะได้รูปภาพมาด้วยกันทั้งหมด สาม รูปภาพนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพที่ gen นะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ จะดูเป็นทันสมัยแล้วก็มี เอ ไอ ในการสอนในห้องเรียนค่ะ ดูทันสมัยมากขึ้น ต่อมานะคะก็จะเป็นรูปภาพประกอบในแต่ละบทนะคะ เราก็จะใส่ไปนะคะว่าเราอยากได้รูปภาพประมาณไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวัฒนาการของห้องเรียนนะคะ ในแต่ละช่วงชั้นปีค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สามารถเลือกรูปมาใส่ใน e-book ได้นะคะ เพราะว่ารูปค่อนข้างที่จะหลากหลายค่ะ มีเป็นตัวเลือกให้เราเลือกได้เยอะมากขึ้นค่ะ หลังจากที่เราเตรียมเนื้อหาทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาสร้างใน Canva ค่ะ โดยหน้าแรกนะคะก็จะเป็นปกหนังสือนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะหน้าตาของปก ต่อด้วยจะเป็นอ่าคำนำนะคะ แล้วก็สารบัญค่ะ บทนำค่ะ ต่อด้วยบทที่หนึ่งนะคะ เนื้อหาบทที่หนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ จะมีรูปภาพประกอบด้วยในแต่ละเนื้อหาค่ะ ต่อมาก็จะเป็น บทที่สองนะคะ อันนี้จะเป็นบทที่สองค่ะ แล้วก็มีรูปภาพประกอบด้วย เนื้อหาก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นบทที่สามค่ะ บทที่สี่ค่ะ แล้วก็บทที่ห้านะคะ เนื้อหาก็จะประมาณนี้ แล้วก็บทที่หกค่ะ บทที่เจ็ดนะคะ บทสุดท้ายแล้วก็เป็นบรรณานุกรมค่ะ แล้วก็เป็นปกหลังอันสุดท้ายค่ะ อ่า หนังสือ e book ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทั้งเล่มค่ะ ต่อมาจะเป็นการอัปขาย e book ในปิ่นโตนะคะ อันดับแรกเราก็จะเข้าไปที่หน้าลงขายนะคะ กดสร้าง e book แล้วก็ใส่อ่าหน้าปกของหนังสือนะคะ จากนั้นก็ใส่ชื่อหนังสือ e book ของเราลงไปนะคะ ต่อมาก็จะเป็นคำโปรยนะคะ ต่อมาก็เลือกหมวดหมู่นะคะ มันจะเลือกเป็นคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะก็จะเป็นชื่อของผู้เขียนค่ะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นรายละเอียดเรื่องย่อเกี่ยวกับหนังสือ e book ที่เราทำขึ้นมานะคะ ต่อมาเราก็จะมาใส่เลข ไอ เอส บี เอ็น นะคะ ที่เราขอไป จากนั้นก็เลือกเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ อย่างเดียวนะคะ จากนั้นก็อัปโหลดไฟล์ของเราเลยนะคะ โดยจะเป็นไฟล์เต็มกับไฟล์ทดลองอ่านค่ะ จากนั้นก็จะมาตั้งราคาของหนังสือนะคะ เราจะเลือกเป็นมีราคาปกแล้วก็เท่า แล้วก็เลือกเท่าราคาปกนะคะ เราจะกำหนดอยู่ที่ราคา เก้าสิบเก้า บาทค่ะ เสร็จแล้วแล้วเราก็ส่งคำขอ แล้วก็รอ สาม วันนะคะ เพื่อให้ทางเว็บไซต์นะคะอนุญาต